จะมีสักกี่ร้านที่ทำให้พี่อิงต้องยกจานขึ้นมาเลียขนาดนี้
และใช่ค่ะ อันนี้เป็นจาน signature ของเชฟ Gaggan ชื่อว่า Lick It Up
เป็นอีกจานไฮไลท์ที่เสิร์ฟใน Summer Menu ที่ร้าน Gaggan at Louis Vuitton
ร้านนี้เนี่ยเป็นการ
collab กันระหว่าง Louis Vuitton แล้วก็เชฟชาวอินเดียชื่อดังอย่าง Gaggan Anand สำหรับคอร์สแรกเชฟเชิญเราไปกินถึงในครัวเลยค่ะ
มีชื่อว่า Yogurt Explosion
แผ่นกรอบๆด้านล่างเนี่ยจะทำมาจากฝรั่งสีชมพูบนเป็นโยเกิร์ตและเครื่องเทศกันต่อที่
ด้าน ไป
Lick It Up จานนี้เชฟบอกว่าต้องยกจานขึ้นมาเลียเป็นวิธีกิน
ซึ่ง
signature ของเชฟ Gaggan
เห็นรูปก็รู้เลยใช่ไหมว่าเป็นสับปะรด
จานนี้ทำจากสับปะรดภูแลมะพร้าวแล้วก็พริกเกลือ คอร์สต่อไปเชฟบอกว่าจะพาเราไปเที่ยวรอบโลก ทั้ง 3 คำนี้มีinspiration มาจากยุโรป ญี่ปุ่นแล้วก็ไทย อย่างอันนี้คือลิ้นจี่ฟัวกราโมนากา inspire มาจากขนมญี่ปุ่นอย่างโมนากา ส่วนอันนี้เป็นเมี่ยงคำแบบไทยๆ อร่อยรสจัดถูกใจมาก เนื่องจากเชฟ Gaggan เป็นชาวอินเดียนะคะ คอร์สนี้ก็คือชื่อว่า Bites of India ทั้ง 3 ตัวเนี่ยจะ represent รัฐในประเทศอินเดีย นั่นก็คือปัญจาบ ราจาสถาน แล้วก็เคราลาสำหรับคอร์สนี้คือเครื่องเทศอินเดียแบบตะโกเลยค่ะจานนี้ก็อร่อยมากๆค่ะ เป็น scallop ย่าง เสิร์ฟมาพร้อมกับ summer squash แล้วก็ซาลันหรือว่าแกงแบบอินเดียจานนี้เป็นจานซุปค่ะที่ทำมาจากเมลอน และที่ยกให้เป็น MVP ของวันนี้ เนื้อวากิวมิยาซากิส่วน tenderloin ที่บอกเลยว่านุ่มละมุนจุยซี่สุดๆ จานนี้เป็น palate cleanser ทำจากแอปเปิลเขียว เสร็จแล้วเชฟจะเสิร์ฟเป็น basmati rice และแกงที่ทำจากเห็ด morel แล้วก็เห็ดต่างๆ เข้าสู่ของหวานกันบ้าง ของหวานจานแรกทำจากข้าวหอมมะลิลำไยแล้วก็white truffle
ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมาก
ส่วนจานที่ 2 ชื่อว่า Beneath the Monogram เป็นสตรอเบอรี่ pink pomelo แล้วก็ pink guava
โดยรวมมื้อนี้น้องประทับใจมากค่ะ อาหารอร่อย service น่ารัก
มาทั้งทีเนี่ยก็อย่าลืมไปดู exhibition เขานะคะ Louis Vuitton Visionary Journey
บอกเล่าเรื่องราวประวัติของแบรนด์หลุยส์วิตตองที่มีมายาวนานกว่า 200 ปี แต่ละห้องก็จัดได้ดีมากๆเลยค่ะ ใครเป็นแฟนคลับหลุยส์วิตตองคือห้ามพลาด
ที่สำคัญเนี่ยมีของที่ระลึกให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วยนะ
น้องสุ่มได้ถุงผ้าคือดีใจมากเลยค่ะ